วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ กระบอกอบลวด ยี่ห้อ Perfect นะครับ ตัวนี้นะครับจะใช้ แบบ ไฟ ดี ซี นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนรอบๆให้ดูก่อน หมุนรอบหมุน หมุนหมุน นี่ครับ โอเค ช่องตัวนี้นะครับจะเป็นช่องเสียบสายไฟตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเสียบเข้าไป เสียบ แล้วก็ชาร์จกับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟ ดี ซี โอเค เดี๋ยวตั้งขึ้นมา อ่ะให้ดูด้านใน นะครับ ข้างใน กระบอกอบนะครับ เดี๋ยวหมุนหมุนเข้าไป นะครับ มี เชือกสะพาย
สองเจ็ดศูนย์
โอเค ปิดเลย
สองเจ็ดศูนย์
นอนนอน นอนนอน โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ